สวัสดีครับ Pile Machine Channel ครับผมวันนี้เราก็ มาที่หน้างานอุดมสุขนะครับผม หลังจาก เมื่อวานนี้นะครับ เบื้องต้นก็ย้ายก้อนน้ำหนักไปนะครับขนย้ายก้อนน้ำหนักไป ด้วยเทรลเลอร์ห้าคันนะครับ วันนี้ก็ มากันที่อุดมสุขนะครับ ตอนนี้ผมก็ ทำการถอดกระบอก ชุดกด แล้วก็ counterweight beam นะครับเนี่ยเหล็ก beam ด้านข้างนะครับ ยกขึ้นรถนะครับผมเนี่ยยกขึ้นเทรลเลอร์แล้ว ก็จะประมาณนี้ครับเหลือตัวร่อนจ้อนแล้วครับผมตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะขยับ ขยับออกนะครับ ให้แมคโครปูแผ่นแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวไปคร่อมแผ่นเหล็กนะครับทำการถอดตีนกลางนะครับ เดี๋ยวรอรอ low bed อยู่นะครับผม น่าจะเป็นช่วงบ่ายนะครับ low bed มา เมื่อวานนี้ก็ฝนตกหนักนะครับ เนี่ย ทำท่าจะหมูไม่หมูนะครับ ฝนตกมาดินเละนะครับ เหนียวติดเท้าหมดครับ ติดล้อรถ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับ เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้น เป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปนะครับมอก ทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับ ผมมีครบจบที่เดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกนะครับ เสียงไม่ดังไม่สะเทือน อันนู้นก็ ก่อสร้างนะครับ ก็ตั้ง tower crane อีกตัวแล้วนะครับผม สายงานนู้น สายงานนู้นก็จะเป็นเครื่องกดเหมือนกันนะครับ อันนู้นใช้เป็นเข็มกลม diameter ห้าสิบนะครับ อันนี้สามห้า ก็จะประมาณนี้ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำงานก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้พอสังเขป เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับ